รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้ดิฉันอยู่ภายในอาคารประชาร่วมใจโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารแห่งนี้และรับฟังเทศนาธรรมจากท่านพระพรหมวชิรคุณาธารเจ้าคณะรองรองสมเด็จพระราชาคณะเจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่โอกาสได้รับชมรายการคิดดีแลนด์ อยู่ของเช้า วันเสาร์ที่ 13 กันยายน ที่ก็ยังอยู่ในเทศกาลการเข้าพรรษา วันที่ 22 กันยายน วันที่ 30 กันยายน และวันที่ 7 ตุลาคม ก็จะเป็นเทศกาลการออกพรรษา ท่านทั้งหลาย พุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ว่าเข้าพรรษาก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว เพราะเป็นฤดูกาลที่ชาวนาทำนากัน ก็ไม่ปรารถนาได้ปรารภถึงประสงค์ ที่จะเดินไปตามหัวทุ่ง ชายนาหรือว่าท้องนานั้นเสียหาย ก็หยุดก็จึงกำหนดการเข้าพรรษาแล้วก็พระอยู่จำพรรษากัน แล้วก็ประการหนึ่ง ส่วนวันพระก็ประการหนึ่งวันพระก็ทุก8 ค่ำ 15 ค่ำก็หมายถึงว่าทั้งข้างคืนข้างแรม ก็หมายความว่าทุก7 วันเนี่ย ชาว พุทธ ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยได้ทำหากินกัน จะทำไร่ไถนาประกอบการค้าการขายก็แล้วแต่เราทำงานกัน7 วัน พอวันที่8ก็หยุดงานกันท่านเลยกำหนดว่าเป็นวันพระ ก็หมายเป็นวันที่เราหยุดเพื่อจะทำบุญกุศล 7 วันนะทำเพื่อปากเพื่อท้อง อีก1 วันวันพระนะทำเพื่อบุญกุศล เพื่อสู่ยังปภพหน้าสืบต่อไปนั่นเอง แล้วก็หยุดวันพระกันบ้านวันพระมีความหมายนะโยมนะ ถ้าเราวันพระเราหยุดภารกิจแล้วก็ทำในสุดที่เป็นบุญกุศล ก็จะเป็นไปตามพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง ถ้าท่านทั้งหลายอาภาพูดเสมอว่า ปัญญาบอกเกิดแห่งปัญญาเนี่ยคือสร้างโรงเรียน บอกเกิดแห่งบุญกุศลนะคือสร้างโรงพยาบาล บัดนี้ ขณะนี้ปัจจุบันนี้ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร ซึ่งตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 3กำลังดำเนินการสร้างอาคาร ประชาร่วมใจ กำลังรอเมตตาจิตแห่งการศรัทธาประสาทะของท่านทั้งหลาย ที่จะมีส่วนส่งเสริม สนับสนุนให้อาคารหลังนี้ เป็นประโยชน์ต่อผู้เจ็บผู้ป่วยก็เรียกว่าเป็นสาธารณสงเคราะห์นั่นเอง ท่านทั้งหลาย บุญกุศลที่จะเกิดในยุคปัจจุบันนี้ ท่านอาจจะเบื่อหน่ายสิ่งใดๆ หรือเป็นได้เบื่อหน่ายในสิ่งที่ ได้ยินได้ฟังมาหลายๆอย่างก็สุดแต่ว่าเป็นชาวพุทธเราก็ต้องหนักแน่น เราก็จะต้องเป็นผู้มีความมั่นคงในพระศาสนา มีความศรัทธาในคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ในการบำเพ็ญทานบารมีของตนเองนั้นก็เรื่องสำคัญ การเป็นทานการรักษาศีล การเจริญภาวนานั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องทำของเราเอง เขาหลักทำนองที่ว่าใครทำใครได้ใครรับประทานใครก็อิ่ม นะเราทำแทนกันไม่ได้เพราะฉะนั้น อาคาร ที่กำลังดำเนินการสร้างดวงประชาร่วมใจนั้นนะเป็นอาคารสูง5 ชั้นด้วยกัน ชั้นที่1ก็จะเป็น อาคารเรียกว่าเป็นผู้ป่วย ICU หรือผู้ป่วยหนัก นะถึง15 ห้องด้วยกัน ชั้น2ชั้น3ก็จะเป็นอาคารห้องผ่าตัดหรือว่าศัลยกรรมทั้งห้องเล็กห้องใหญ่มีทั้งหมด10 ห้องอาบ10 ห้องด้วยกัน แล้วก็ชั้น4ชั้น5ก็เป็นอาคารผู้ป่วยในนั่นเอง สำคัญมากท่านเวลาเจ็บเราป่วยแล้วเนี่ยเราจะหาอะไร หายาดี หาหมอดีหาโรงพยาบาลดีเพื่อบำบัดความทุกข์ เร็วอาการเจ็บอาการปวดอาการเมื่อยอาการคันที่เกิดในขันธมารให้หายไปได้นั้นเราก็ต้องพึ่งพาโรงพยาบาลเพราะฉะนั้น อาจารย์มากกล้ายืนยันได้ว่าเป็นบุญเป็นกุศลจริงๆในการสร้างโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลคือสร้างโรงพยาบาลท่านทั้งหลายได้ชมรายการอยู่แล้วมีจิตศรัทธาประสาทะก็ติดต่อไปยังโรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะร่วมสนับสนุนสมทบทุนสร้างอาคารแห่งนี้ สามารถติดต่อมาได้ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร หรือเบอร์โทรศัพท์ที่แจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ